ธุขอบารมีหลวงพ่อโตให้ทุกท่านทุกคน
สาธุ
ที่มาเคารพกราบไหว้ก็ดีที่ได้เห็นได้รู้ก็ดี จงประสบความสุขความเจริญโดยทั่วถึงกัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอให้ทุกท่านจงได้ดวงตาเห็นธรรม โดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกประการ
สาธุครับ
สาธุ
ครับกราบนมัสการเรียนพระคุณหลวงพ่อครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชม ที่อยู่ทางบ้านนะครับวันนี้สถานี วัฒนธรรมจันทร์เกษมออนไลน์สถานีวัฒนธรรมจันทร์เกษม Channel นะครับได้นำท่านผู้ชมมารับชมแล้วก็มาเที่ยวชมมาไหว้พระ ที่
โคกจันทร์
วัดโคกจันทร์นะครับที่อำเภอ
สัพยา
สัพพยาจังหวัดชัยนาทนะครับแล้วก็วันนี้ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐพัฒน์สายเสนาผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมได้ถือโอกาสมากราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดแล้วก็จะได้ท่านได้เมตตานำชมสถานที่สำคัญหรือว่าโบราณวัตถุนะครับได้ทราบว่าที่วัดแห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งที่เป็นวัตถุมงคลหลายอย่างนะครับก็ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ
เจริญพร อาตมาพระประหลัดสุรจิตญาณวุฒโธ เจ้าวาดวัดโคกจันทร์
เดี๋ยวครับ
ตำบลโพนำโตอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท ที่วัดโคกจันทร์นี้ก็
ครับ
เป็นวัดเก่าแก่มาพอสมควร กับวัตถุโบราณที่ มีให้อยู่เห็นในปัจจุบันนี้ก็มี พระประธานอุโบสถนะที่เห็นอยู่นี้
ครับ
และกับผู้ที่สร้างก็คือ
อ๋อ
โยมที่สร้างตู้ ไว้อยู่นี้ แต่ตู้ที่สร้างไว้นี้ เดิมทีเป็นพระประธานอีกองค์หนึ่ง แต่องค์นั้นได้สูญหายไปแล้ว
อ๋อครับ
ซึ่งเป็นปูนปั้นครอบไว้ข้างในฉะนั้นองค์นี้เป็นพระประธานอุโบสถหลังเก่า ที่ได้สร้างไว้เอามาตั้งไว้เพื่อว่า
อ๋อ
ให้ญาติโยม เคารพกราบไหว้บูชากัน
ครับ
นะณสถานที่นี้แต่ว่าถ้าตู้ที่เห็นเนี่ยตั้งแต่
ครับ ประตูเมื่อกี้ เห็นตัวเลขอยู่ครับหลวงพ่อ
พ.ศ.
ครับ
2470
โอ้
แต่ก็ใช่เฉพาะตู้ อาตมาก็บูรณะตู้เขาไว้
ครับ
ให้เห็นอยู่นี้นะ
ดีครับก็ถือว่าเป็น
ใช่
โบราณวัตถุอันหนึ่งนะครับหลวงพ่อมีอายุ
ใช่เป็นถือโบราณอย่างหนึ่ง ส่วนศาลานี้ก็เป็นศาลาที่สร้างใหม่นะประมาณ 40-50 ปี
ครับ
มานี้ผ่านนี้นะ
สร้างใหม่แล้วก็บูรณะเพิ่มเติม
ส่วน บูรณะใหม่ ที่ผู้บูรณะที่เห็นอยู่นี้
อืม
เนี่ยอาตมามาบูรณะเพื่อว่าให้ญาติโยมที่มา ทุกท่านทุกคนมา
อืม
ทำบุญมาอะไรได้นั่งสะดวก
ครับ
ให้ทันสมัยขึ้น
ครับ
เพราะแต่ก่อนนั้นจะนั่งกันกับพื้นนั่งพับเพียบเรียบร้อย
ครับ ครับ
แต่ปัจจุบันนี้สังคมเราโรคเข่าเสื่อม
ครับผู้สูงอายุนู่นเนี่ยนะครับ
ผู้สูงอายุมีมาก
ก็
แม้แต่เด็กๆก็ไม่อยากจะนั่งเลยอาตมาก็มาบูรณะตรงนี้
ครับ ดีครับดีครับสะดวกสบายครับ
ส่วน ให้สะดวกสบายขึ้นส่วนเก้าอี้ก็อันตรายลื่นไหลได้
ครับ
แล้วก็จึงมาบูรณะตรงนี้ให้นั่งไม้ให้สะดวก
อืม
นะ
ครับก็ดีครับหลวงพ่อทีนี้อยากให้หลวงพ่อไปนำชมรอยพุทธบาทนะครับ
เราไปดูที่หลวงพ่อโตกับรอยพุทธบาทที่อยู่ทาง
ครับผม
วิหารเก่าโน้น
ครับพอหลวงพ่อพาเดินชมวัดเนี่ยมาดูบรรยากาศข้างนอกเนี่ยกว้างโล่งโปร่งลมเย็นสบายแล้วก็
ใช่ ใช่
มีต้นไม้ ใหญ่หลายต้นดูโล่งมีพื้นที่ประมาณกี่ไร่ครับหลวงพ่อวัดเราเนี่ย
ใช่ ตรงนี้มันอยู่ในระดับ17ไร่
ครับโอ้
ถ้าความจริงพื้นที่ทั้งหมด ออกไปโน้นสุด
ด้านหน้าติดถนน
โรงพยาบาล
อ๋อ
ถนนนี่มาตัดกึ่งกลางที่วัด
ครับ
โรงพยาบาลนั่นที่วัดทั้งหมด
อ๋อครับ
คืออดีตเจ้าวาด ท่านมอบให้โรงพยาบาล
โรงพยาบาลเพื่อสาธารณกุศล
เพื่อสร้างโรงพยาบาลเมื่อก่อนไม่มีโรงพยาบาล
เพื่อสร้างโรงพยาบาลครับผม
คือท่านได้ตั้งเขาไว้อย่างนั้น
เอาดีครับแล้วก็มีอุโบสถมีกุฏิ
ใช่ ใช่
มีศาลามีห้องน้ำอำนวยความสะดวกให้ญาติโยม
ใช่
มาไหว้พระมาทำบุญ
ห้องน้ำนี่เราเปิ ดตลอด
ครับ นะครับ ก็ลมเย็นดีครับเดี๋ยวให้นิมนต์หลวงพ่อนำไปดูหลวงพ่อโตใช่ไหมครับ
จะเริ่มไปจากทางนี้เลยไหม ทาง
ก็ได้นะหลวงพ่อครับ
หน้าโบสถ์นี่เลย
ครับหลวงพ่อครับเมื่อสักครู่หลวงพ่อพามาชมตรงนี้เป็นวิหารมีพุทธรูปมีรูปเหมือนของใครครับ
นี่รูปเหมือนของหลวงปู่มุ้ย
อ๋อ
อดีตเจ้าวาด
ครับ
ที่สร้างที่วัดแล้วก็พระอาจารย์สมาน
ครับ
อดีตเจ้าวาดที่บูรณะที่สร้างโบสถ์
สร้างโบสถ์สร้าง
วางรากฐานทุกอย่าง
อ๋อครับอดีตเจ้าวาด
พระอาจารย์สมานองค์นี้
ซึ่งเป็นผู้มีพระคุณของวัดมาก่อนนะครับ
ใช่ใช่เป็นผู้มีพระคุณวัด
ท่านได้มรณภาพ
และคณะศิษย์ก็ได้สร้าง
ครับ
ไว้ให้ตรงนี้
เป็นรูปเหมือนไว้ให้คนได้สักการะบูชาระลึกนึกถึงคุณ
ใช่ ใช่ก็มีคนมาสักการะบูชาประจำ
ครับ ดีครับก่อน
พระอาจารย์สมานมีเมตตาสูงนะ
อ๋อครับ
เมื่อท่านอยู่ เมื่อท่านมีชีวิตอยู่นะ จากโยมที่เขาเล่าให้ฟังนะ
ครับ
เขาก็มาอธิษฐานคนดีคนจน ยากจนไม่มีเงินมีทองก็มาอธิษฐานแล้วเขาก็ถูกกันสองตัวสามตัวเหมือนกัน
อ๋อสำเร็จตามความวัตถุประสงค์
อาจารย์สมาน อันนี้พูดนี่ต้องถาม
เออเนี่ย
ลูกศิษย์อาจารย์เขา
เผื่อใครอยากมากราบสักการะบูชาขอพรนะหลวงพ่อเนาะ
นี่ลูกศิษย์ ใช่ใช่ เขาได้สมความปรารถนากันมีเยอะนะ
ก็ได้ เนี่ยทีมงานสำนักศิลปะเนี่ย
ต
อ่า
ใช่
ท่าน
เขา นั่นต้องถามลูกศิษย์อาจารย์เขาน่ะ
เข้าไปถ่ายได้เลยครับ
นั่นก้นกุฏิอ่ะ ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ท
ใช่ครับเมื่อเราขอแล้วเราทำเราก็สำเร็จได้หลวงพ่อเนาะ
มา
อ๋อครับ
ถ้ารูปที่เห็นนั่นเป็นโยมแม่ของท่านอาจารย์สมาน
อ๋อครับ
นี่พวงมาลัยเต็มนะเนี่ยเพิ่งเด็กเพิ่งเอาออกไปเนี่ย
อ๋อโอ้คนมา
คือคนเขาใช่มากราบไหว้บูชากัน
กราบมาไหว้ ครับ
ใช่
เป็นสองรูปเป็นบุรพาจารย์
ใช่เป็นบุรพาจารย์องค์หนึ่ง
ของผู้ก่อตั้ง
ว่า ใช่
บูรณะวัดมาตั้งแต่อดีตมานะมาเชื่อมโยงมาจนถึงปัจจุบันนี้
ใช่ หลวงปู่มุ้ยเนี่ยบอกว่าเป็นองค์แรกที่มาอยู่ที่นี่นะ
อ๋อ
แต่ที่วัดนี้จะไม่เห็นอยู่อย่างนะไม่มีตู้รับบริจาค
อืม
อันมาก็ทำอันนี้เขาไว้เนี่ย
ครับ
คือธูปเทียนอย่างนั้นดึงเลื่อนเอามาใครจะมากราบมาไหว้
อืม ครับ
ก็ธูปเทียนอยู่อย่างนั้น
แต่ญาติโยมถ้าอยากจะทำบุญอะไรยังไงก็
ให้ไปติดต่อโดยตรงเลย
อ๋อครับครับก็ติด
เพราะตู้บริจาคตั้งไว้อันตราย
อืมครับ
ใช่
ครับ
เลยก็ไม่เหมือนในวัดที่เจริญถ้าวัดที่เจริญก็มี คนดูแลได้อันนี้อาตมาบอกไม่เอา
ครับมีคน อืม
เนี่ย
ครับ
ในองค์เนี้ยพระอาจารย์สมาน
อ๋อห้องนี้ครับ
องค์เนี้ยนะ แต่อาจารย์ของน้าเขาเนี่ย
อ๋อ
ใช่ อาจารย์หลวง
ครับ
ใช่
ของคุณพี่บุญลือเนี่ยนะครับ
นั่นแหละ ใช่ใช่
หลวงปู่มุ้ยกับยุคหลวงปู่ศุข
ครับโอ
ใช่ยุคหลวงปู่ศุขและประคองพระเฒ่า
้ยุคเกจิรุ่นเก่านะครับงั้นหลวงพ่อเราเข้า
ใช่ ได้ครับ
นำชมในอุโบสถหลวงพ่อครับ ครับตอนนี้หลวงพ่อพามาชมถึงบริเวณด้านหน้าอุโบสถแล้วนะครับหลวงพ่อครับแล้วก็บูรณะปฏิสังขรณ์
ใช่ ด้านหน้าอุโบสถ ใช่ ใช่
ซ่อมหลังคา
ทั้งหมดเลย
อุโบสถแล้วก็ทั้งหมดเลยประตูหน้าต่าง
ใช่ ใช่ ทั้งทาสีทั้งหมดเลย
ทาสีลงสีเหลืองทองนะครับแล้วก็มีลายนามเจ้าภาพด้วยหลวงพ่อตรงนี้ที่หลวงพ่อเล่าให้ฟัง
ใช่ ใช่ ก็รายนามก็คือว่า
นะครับ
อดีตพระอาจารย์สมานเป็นผู้สร้าง
ครับ
เมื่อ 2524 ที่เสร็จ แล้วก็มาบูรณะอาตมาไม่ได้ให้ชื่ออาตมาติดเลยนะ
ครับ
นั่นแหละให้รู้เฉยๆแค่นั้นแหละ
อ๋อจะชื่อเจ้าภาพผู้มาร่วมทำบุญบูรณะ
ชื่อเจ้าภาพ ใช่
รักษา ศาสนวัตถุของวัดอุโบสถก็ถือว่าสำคัญที่สุดนะครับ
ใช่ ในยุคนี้นะ
ในวัดในยุคนี้แล้วก็ รายนามผู้เป็นเจ้าภาพบูรณะปี 2564 นะครับ โดยครอบครัวของ
ที่แรกที่บอกว่าจะเอาชื่อติดตรงนี้เอาติดตรงนี้แหงนคอดูเลยมาพิจารณาใหม่เอาตรงนี้ดีกว่า
ครับ
นั่นแหละ
ครับจำนวนบริจาคทำบุญบูรณะก็โอ้จำนวนมากท่านผู้ชมครับ
ใช่ 3.5 ล้านไหม
3,500,000 บาทก็ถือ
แต่รวมแล้วนี่รวมแล้ว4 ล้านเศษนะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เขาทำไว้ตรงนี้เท่านี้
ครับ
แล้วเพิ่มเติมทีหลังอีกอะไรก็4 ล้านเศษเฉพาะครอบครัวนี้
ครับหลวงพ่อครับ
เอาไปข้างหลังสีทองหมดทั้งหลังเลย
แล้วก็ ครับ
ก็นั่นแหละ ความจริงสีแดงนั่นก็เป็นสีทองนะแต่ช่างเขาทาไปก่อน
ครับ
ช่างทาไปแล้วก็แล้วไป เดี๋ยวอาตมาบอกว่าเอาเป็นสีทองทั้งหลังเลย
ครับ แล้วก็มีสีแดงอยู่ตรงนั้นก็สวยดีครับหลวงพ่อทำให้เกิดการ
ใช่ เลยนั่นแหละ นี่ก็ เจ้าภาพเดนมาร์กเนี่ย
ครับ
สร้างมา2 ปี ที่จะอยู่เดนมาร์ก
ครับ
ใช่เปิดโลกปางเปิดโลก
ครับหลวงพ่อครับเนี่ยตอนนี้หลวงพ่อนำมาชม วิหารหลวงพ่อโตใช่ไหมครับ
ใช่วิหารหลวงพ่อโต
เป็นยังไงบ้างครับหลวงพ่อครับที่นี่
นะ ก็เป็นสถานที่กราบลบเขากราบไหว้ของญาติโยม ในเขตแถวนี้นะ ที่เป็นที่พึ่งทางใจ
ครับ
ที่แต่ละคนอย่างที่มองเห็นนี่แหละนะ
นิมนต์หลวงพ่อขึ้นนำชมนะครับ
ที่มองเห็น ใช่
ได้ เข้าไปกราบสักการะ
ก็ถือว่าหลวงพ่อโตนี่ก็เป็นองค์ที่เก่าแก่ที่สุดในวัดนี้องค์หนึ่ง
ครับ
นะแล้วก็เป็นที่เคารพกราบไหว้ของญาติโยม ในเขตนี้
ครับ
นะ แต่ความจริง เป็นแท่นสูง เข้าพื้นข้างล่างนะ
ครับอ๋อ
แต่ว่านี่คือเขามาซ่อมบูรณะขึ้นมาเพื่อจะให้หนีน้ำ
อ๋อ
ให้น้ำท่วม
ครับ
นั่นแหละ
องค์ไหนครับองค์ใหญ่ใช่ไหม
อันนี้ องค์ใหญ่เนี่ยนะหลวงพ่อโตองค์ใหญ่เนี่ย
องค์ใหญ่นะหลวงพ่อ ครับ
อันนี้ก็เป็นที่ว่าเคารพกราบไหว้ของ
ครับ
ญาติคนแถวนี้นะ
ครับ
ทีนี้ว่านั่นแหละที่อาตมาที่ว่าทำเรียกรถเพราะว่าองค์ท่านมีรอยร้าวมีอะไร
ครับ
นี่
ขอให้ท่านผู้ชมที่รับชมรายการอยู่นะครับเทปนี้ก็จะได้กราบไหว้หลวงพ่อโตไปพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โตเสโตวร
โต วรธรรมเมนะ
โตสัทธาเนสิเววะเล
โตสังวะอากาสิ ชันตุนัง
โต
สจิตตังนะมามิหัง
สาธุขอบารมีหลวงพ่อโต ให้ทุกท่านทุกคน ที่มาเคารพกราบไหว้ก็ดีที่ได้เห็นได้รู้ก็ดี จงประสบความสุขความเจริญโดยทั่วถึงกัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอให้ทุกท่านจงได้ดวงตาเห็นธรรม โดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกประการ
สาธุครับ
ส่วน ข้างหลังจะเป็น รอยพระพุทธบาทจำลอง
อ๋อครับหลวงพ่อ
อยู่ข้างหลัง
นิมนต์หลวงพ่อนำครับ เนี่ยที่ได้ทราบ ข่าวว่ามีรอยพระพุทธบาทด้วยที่วัด
โคก
จันทร์แห่งนี้ครับหลวงพ่อ
เนี่ยที่เป็นรอยพระพุทธบาทจำลอง
ครับ
ที่ว่ามีอยู่เข้าไว้
ครับ
ให้กราบไหว้บูชากัน
อ๋อ โอ้
อันนี้ก็ถ้าจะถามว่ากี่ปีเนี่ยอาตมาตอบไม่ถูกเพราะอาตมาเกิดมาก็เห็นอย่างนี้ก็มีที่วัดเนี่ยก็ที่ดูแลอยู่
ครับ
นะ คือจะอายุเท่าไหร่ หรือจะเก่าต้องอันนี้ต้อง
ครับ
นะศิลปากรดูถึงจะรู้
ครับเนี่ยความจริงเราต้อง ทำเป็นข้อมูลประวัติความเป็นมาเขียนเรื่องราวขึ้นมา เป็นข้อมูลในเบื้องต้นจากการบอกเล่าจากพระเถระผู้ใหญ่หรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่นะเป็นข้อมูลให้แล้วก็ให้ทางอำเภอทางจังหวัด วัฒนธรรมจังหวัดหรือว่าสำนักพุทธโน่นเนี่ยส่วนหนึ่งอ่ะหรือว่าศิลปากรในพื้นที่เขาได้ศึกษาข้อมูลหรือเข้ามาช่วยดูอาจจะพอได้ให้เป็นการมาดูด้วยมาศึกษาด้วยพิสูจน์ด้วยนะครับเพราะว่า หายากนะครับที่จะมีรอยพุทธบาทที่สร้างไว้เนี่ย ในยุคสมัยก่อนเนี่ยที่เราค้นพบค้นเจอนะครับ นะซึ่งมีรายละเอียดมากเลยนะครับ
มีมากถ้ามีการศึกษา
ครับ
มีมาก
เนี่ยซึ่งเป็นภูมิปัญญาของ โบราณอาจารย์นะครับ
โบราณอาจารย์
ไม่ว่าจะเป็นพระหรือบัณฑิตหรือท่านใดนำสร้างไว้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ให้เราได้ระลึกนึกถึงพระพุทธองค์ นมัสการรอยพุทธบาท
ส่วนใหญ่เราจะเห็นแต่รอยพระพุทธบาทหิน
ครับ
นะจะเช่นสระบุรีก็ดี จะเป็นรอยพระพุทธบาทหิน
ครับแต่อันนี้เป็น
จำลองเป็นโลหะ
เป็นโลหะนะหลวงพ่อนะครับแล้วก็แกะจำลองเลยครับ
แกะจำลองเป็นโลหะ
โลหะสำริด ครับ
เมื่อก่อนท่านบอกว่าเป็นอดีตชาติท่านเวียนว่ายตายเกิดพระพุทธเจ้า
อืม ใช่ใช่
อดีตชาติ
ใช่
นะครับ นี่เป็น
เกิดแต่ละชาติละชาติ
นะครับเป็นวัฏสงสารเป็นชาติต่างๆอยู่ในนี้นะครับ
อืม ใช่
ก็เป็นรอยพุทธบาท ครับ เนี่ย
อ่ะ
โอ้ครับหลวงพ่อก็ โอ้โหในวันนี้เราถือว่าได้โชคดีครับได้มา
ใช่
กราบพระได้มาไหว้พระแล้วก็ เรียกคุณหลวงพ่อพระอาจารย์
เดี๋ยว
ได้นำชม
ไปทางโน้นอีกวิ่งไปที่กุฏิ เอา สมเด็จของท่านอาจารย์ที่ทำเอาไว้
อ๋อ โอ้ครับครับหลวงพ่อครับครับได้ครับ
คนละองค์ แต่ยังอยู่ที่กุฏิไว้ทางโน้นใช่
ตีกุฏิครับ วันนี้ ทีมงานสำนักศิลปะและวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมครับหลวงพ่อได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ให้นำเที่ยวชมวัดแล้วก็ได้กราบนมัสการ พุทธรูปสำคัญนะครับทั้งหลวงพ่อโตแล้วก็นมัสการรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับที่วัดโคกจันทร์แห่งนี้แล้วนะครับ ยังเมตตามอบ นอกจากให้ธรรมมงคลแล้วยังให้วัตถุมงคลก็คือพระสมเด็จนะครับอันนี้เป็น พระสมเด็จของพระอาจารย์สมานนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ.
524
2524 รุ่นสร้างอุโบสถนะครับ โอ้โหเนี่ยเป็นวัตถุมงคลล้ำค่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจนะครับ ที่ท่านได้บูรณะอุโบสถแล้วก็ได้ มีพบ วัตถุมงคลที่บุรพาจารย์ได้สร้างไว้นะครับที่วันนี้ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอความเมตตาหลวงพ่อได้ให้ธรรมะปิดท้ายสักนิดหนึ่งครับสำหรับ
นั่นแหละ
คณะทีมงานครับ
ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนจงประสบความสุขความเจริญ ทำดี นะคิดดีทำดี พูดดี นั่นแหละเป็นมงคลที่สุดของเรานะไม่มีมงคลอื่น ยิ่งกว่านี้แล้ว นะถ้าเราคิดดีพูดดีทำดี เข้าถึง พระรัตนตรัยพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะเป็นที่พึ่งของเรา ส่วนอันนี้ก็ถือว่า เป็น ที่ว่าช่วยเตือนสติเตือนใจของเราว่าเราไปกับพระมีพระเป็นผู้คุ้มครองได้อย่างหนึ่งนะ ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคน ที่ได้มาถึงแล้วในวันนี้ ในที่จะมีโอกาสมาในวันต่อไปข้างหน้า ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงประสบความสุขความเจริญโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกประการสาธุ
สาธุครับพ่อครับครับ